หวัดดีเจ้า อืม วันนี้อันเกียวโตทาวเวอร์ หรือว่าหอคอยเป็นสีชมพูเจ้า เกียวโตทาวเวอร์ เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดเกียวโตค่ะ ไม่ใช่โตเกียวนะคะ จังหวัดเกียวโตค่ะ จังหวัดเกียวโตเป็นเมืองหลวงเก่า วันนี้เปลี่ยนสีเป็นสีชมพูค่ะ มาชมแสงสีด้วยกันเนาะ <coughs> มาชมเพลินๆเจ้า ตรงข้างๆนี่ก็เป็นร้านอาหารเนาะ แต่ไกลมากนะ นั่งรถไปประมาณสองมิเตอร์กว่าเกือบสามมิเตอร์เนาะ ป้าดาวอยู่ชั้นหกไทยค่ะ อยู่บนบ้านไทยเนาะ มันจะเห็นแต่ตรงปลายนี่แหละค่ะ ไม่ได้ไปถ่ายที่ ที่ทาวเวอร์เนาะ ชมเพลินๆเจ้า นี่เจ้าเดินมานี่เนาะ เดินมาอ้อมนี่เจ้า ชมบรรยากาศกลางคืนเนาะ <coughs> ชมเพลินๆเจ้า ชมแสงไฟ เงียบเงียบ ทาวเวอร์จะปิดแล้วเจ้า จะปิดไฟแล้วเนาะ มันดึกแล้วเนาะ คลิปสั้นๆน่ะเจ้า คลิปสั้นๆ ก็จะปิดไฟแล้วเจ้า ดูตอนบนปิดไฟเนาะ ตอนนี้มันจะ กี่โมงนี่ วันนี้มันเปลี่ยนสีชมพูเนาะ กำเดียวทานสักวันก่อนเจ้า จะไปถ่ายที่ใกล้ๆเนาะ ไปถ่ายที่ทาวเวอร์ แต่ต้องนั่งแท็กซี่ไปอะเจ้า นั่งแท็กซี่ไปสองมิเตอร์ กลับมาสองมิเตอร์ ค่าแท็กซี่ก็หมดไปหลายร้อยเหมือนกันนะ <laughs> ค่าแท็กซี่นี่เตรียมไปแต่เจ้า หกร้อยเจ็ดร้อยบาท คิดเป็นเงินไทยนั่นนะ เออ กันเดี๋ยวก่อนเนาะ รอเวลาดีๆกันเจ้า ชมบรรยากาศเพลินๆเนาะ รอบๆนั่นก็เป็นแสงไฟอะเจ้า กดว่าปิดกันพองแล้วเนาะ มันจะเดึกแล้วอีกอะ ป้าดาวเมาทำกับข้าวก็ <laughs> แต่เห็นแล้วว่าเป็นสีชมพู เพราะป้าดาวจะเปิดประตู ดูทุกวันว่าวันนี้สีหยัง สีหยังนี่นะ สีหลักคือสีขาวเนาะ สีหลักคือสีขาว เดี๋ยวสักวันก็เจ้าจะเอามาผสมกันเนาะ สีฟ้าพ่อง สีขาวพ่อง สีชมพูพ่องเนาะ เอามาต่อคลิปกันเนาะ อาจจะงามเนาะ เอาลงผสมกัน ข้างๆนี่ก็เป็นแสงไฟอะเจ้า ไฟตึกเนาะ ป้าดาวก็เดินมาตะกี้อะ ห่อมนี่แหละเจ้า อยู่ชั้นหกถ่ายค่ะ ก็ถ่ายอ้อมไปอ้อมมานี่แหละเนาะ ชมบรรยากาศเจ้า บรรยากาศเหมาะ ชมเพลินๆเนาะ เห็นม่อนดอย โทรศัพท์นี่แน่ขนาดนะ ม่อนดอยนั่นจะมาใกล้ๆนะนั่นน่ะ <laughs> ขับรถไปอย่างนอกก็ห้าชั่วโมงน่ะนะ ม่อนดอยนั่นน่ะ รถไฟวิ่งยังเห็นเลย งามเจ้า ป้าดาวก็ต้องสอบดูนะ ป้าดาวเปิดประตูออกมาดูทุกวันเลย ดูก็ได้ชมก็ได้เจ้า แล้วแต่ถนัดเนาะ ถ้าจะชมแบบไกลๆนี่แล้วเจ้ามันจะเป็นแบบนี้เนาะ ข้างล่างนี่ไม่เป็นบ้านคนละล่อนนะเจ้าเนี่ย ตึกนั่นทาวเวอร์นี่ไก่นะเจ้า นั่งแท็กซี่ไปกับสองมิเตอร์กว่าเพิ่นนะ ชมแบบไก่แบบใกล้ ชมแบบใดก็งามจ้ะมันเป็นแสงไฟเนาะ เกียวโตทาวเวอร์หรือว่าหอคอย เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดเกียวโต มีความสูงหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดเมตรค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นโรงแรมร้านค้า และห้องน้ำสาธารณะค่ะ <coughs> ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ว่ากันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ กับเดี๋ยวถ้าเปลี่ยนสีอีกป้าดาวก็จะมาถ่ายให้ชมอีกเนาะ ขอบคุณค่ะ